วัสดีค่ะคุณแอฟ คุณแอฟ
น้องปีใหม่สวมส้นสูง สาม นิ้ว เดินเฉิดฉายในสตูดิโอ โคฟเป็นแม่แอฟ คอนเฟิร์มว่าเหมือน ยิ่งโตยิ่งฉายแววซุปตาร์เต็มตัวสำหรับน้องปีใหม่ เอวาริณ ลูกสาวสุดที่รักของแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ ที่นับวันเนี่ยยิ่งเผยเสน่ห์ความสวยสดใส และมีความมั่นใจในแบบของตัวเอง ล่าสุดในอินสตาแกรมของโพลิพัทจัดให้นั้นก็ได้เผยภาพโมเมนต์สุดน่ารักเมื่อลูกสาวน้องปีใหม่ ขอโคฟเป็นคุณแม่จนคนใกล้ชิดนั้นต่างทักเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่า เหมือนแฝดคุณแอฟเลย ซึ่งก็ทำเอาแฟนคลับนั้นยิ้มไม่หุบไปกับลีลาการเดินของน้องปีใหม่ สวมรองเท้าส้นสูงของคุณแม่แอฟ เดินโพสท่าอย่างมั่นใจราวกับเป็นนางแบบมืออาชีพ ทั้งบุคลิกการเดินและโดยเฉพาะทำท่าไหว้ที่หลายคนนั้นบอกเลยค่ะว่าเป๊ะจนแทบแยกไม่ออกว่าใครเป็นใคร เรียกได้ว่าความเรียบร้อยความน่ารักของแม่แอฟนั้นส่งต่อมาถึงลูกสาวแบบเต็มร้อย เพราะว่าน้องปีใหม่นั้นมีความน่ารักสดใสและอ่อนหวานในเวลาเดียวกันเลยล่ะค่ะ น่าเอ็นดูที่สุดเลยค่ะหนูปี และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ